ไอ้โกรก มึงไปเอาขันนี่มาจากไหน
เขาแจกนะยาย มีมาหลายใบเลยนะ
<laughs> นี่มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ หลายปีก่อนโดนทหารบุกยึดขันล้างตูดสีแดง ช่วงนั้นขี้ไม่ได้ล้างตูดเลย
อันนี้ปลอดภัยยายรับรอง
ไอ้
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับยาย
น้อยนะมึงเล่นกูทีเผลอ มึงจะกู
นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ มึงเจอ
นี่แน่
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ มึง โอ๊ย เฮ้ย มึงสาดกูเบาๆ หน่อย เดี๋ยวกูล้ม เพิ่งรดน้ำตอนท่านอนเนี่ยมันดูไม่เป็นมงคลนะเว้ย
ก็อย่าล้มสิยาย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ มึงเจอ
นี่แน่
นี่แน่
อ้าว น้ำหมด
ว้า ยังไม่หายคึกเลย หน้าแล้งน้ำหายากซะด้วย
ไม่เป็นไร รอแป๊บ พี่พิมพ์ ว่างมาขุดน้ำบาดาลให้ผมหน่อยได้เปล่า
กวนตีนปะ เอาจริงๆ มึงวันนี้กูตั้งใจปะ ตั้งใจกวนตีนกูปะ
เอาจริงพี่ ไม่ได้กวนตีน แต่แถวนี้มันแล้งต้องขุดลึกหน่อยนะพี่ เห็นว่าพี่ขุดไม่ค่อยลึก
บ่อบาดาลที่พิมไม่ได้ขุดเข้าไปลึกเนี่ย เพราะว่าพิมกลัวเจอนรกค่ะ
ฟังดูมีเหตุผล
ดุกดุย ดุกดุย นกกระปูดดูดยาควันฉุย
แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมซะจนแก้มตุย ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมีย อายุมาไม่นาน
ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย
เอายายได้เลย
เรา
เหลือเกินเพลิดเพลินยายหลาน
ไม่มีงานและการนั่งนอนเรื่อยไป
ไม่มีเงินและทองไม่ต้องกลัวหาย
มีแต่วัวและควายยายไปลักมา
ไอ้ชิบหาย เดี๋ยวตำรวจจับกู ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีอยู่ ว่าจะไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดซะหน่อย
ยายตื่น นี่มันจะเที่ยงแล้ว ยายถูกตบหลวงลุง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตาย นิมนต์พระมา เตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักหน เย้ย มึงนี่ช่างบาปนา แช่งกูให้ตาย หายอีกแล้วนะมึง ทั้งปีเลย